พระสีวลีเถระเจ้า ในอดีตกาล ท่านได้เคยถวายน้ำผึ้งแด่พระพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี และหมู่สงฆ์สาวก ท่านได้ขอพรจากพระวิปัสสีพุทธเจ้า ขอให้ท่านเป็นผู้เลิศด้วยลาภเถิด พระองค์ก็ทรงอนุโมทนาให้ ดังนั้น ในสมัยพุทธกาลแห่งพระพุทธเจ้า พระนามว่าโคดม ท่านได้เกิดเป็นพระโอรสแห่งพระนางสุปวาสาธิดาโกริยะวงศ์ แต่ด้วยกรรมที่ท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์ ปิดล้อมเมืองอื่นไว้นานเจ็ดปี เจ็ดเดือน และเจ็ดวัน ทำให้ท่านต้องอยู่ในครรภ์ของพระมารดานานถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน และเจ็ดวัน ตั้งแต่ท่านถือปฏิสนธิในครรภ์ก็ได้เกิดลาภสักการะแก่พระมารดาเป็นอันมาก มีคนนำเอาเครื่องบรรณาการถึงห้าร้อยอย่างมาถวายทุกเช้าทุกเย็น จนเป็นที่เลื่องลือมากในกรุงโกริยะ พอประสูติออกมาได้เจ็ดวัน ก็สามารถพูดได้ และได้บวชในสำนักพระสารีบุตร ท่านระลึกถึงความทุกข์ที่อยู่ในครรภ์นาน ทำให้ท่านเห็นความทุกข์ในการเกิด พอจรดใบมีดโกนครั้งที่หนึ่ง ท่านก็ได้บรรลุโสดาบัน จรดใบมีดโกนครั้งที่สอง ท่านก็ได้สกทาคามีและอนาคามี พอโกนผมหมดศีรษะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นับตั้งแต่ท่านบรรพชาแล้ว ก็มีปัจจัยเกิดขึ้นตามปรารถนาเสมอ แม้ท่านจะไปอยู่ในที่ไหน และไปในที่ใด ก็บริบูรณ์ด้วยลาภสักการะ แม้แต่พระพุทธเจ้าจะเสด็จพร้อมพระสงฆ์สาวกไปในที่กันดาร ก็ยังต้องเอาท่านไปด้วย มีอยู่คราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปกรุงสาวัตถี พระศิวลีได้ทูลขอทดลองบุญของท่าน โดยขอพระภิกษุติดตามห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ครั้งนั้นเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นนิโครธ ก็ได้ถวายทานแด่ภิกษุทั้งห้าร้อยองค์นั้น โดยมีพระศิวลีเป็นประธานนั่งอยู่ท่ามกลางสงฆ์เหล่านั้น ถือบาตรรับถวายทานตลอดเจ็ดวัน ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องพระศิวลีเถระเจ้าด้วยพระวาจาว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกของเราตถาคต พระสีวลีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้บริบูรณ์ด้วยลาภ และในคัมภีร์โนรสปุรณีกล่าวว่า ยกเว้นแต่พระตถาคตเจ้าแล้ว ไม่มีผู้ใดจะเลิศด้วยลาภเสมอเหมือนพระสีวลีเถระเจ้า จึงมีความเชื่อว่า เมื่อผู้ใดได้สักการะบูชาพระสีวลี ก็จะเป็นผู้อุดมไปด้วยลาภ เสมือนพระสีวลีเถระเจ้า ขออานุภาพบารมีของพระสีวลี จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีโภคทรัพย์ อุดมไปด้วยลาภ กินไม่หมด จนไม่เป็น